รีวิวน้องลิซ่า สวยงามสง่าเฉิดฉาย ในงานเปิดนิทรรศการ Serpenti 75 Years of Infinite Tales เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2023 ค่ะ น้องลิซ่าได้ไปร่วมงานเปิดนิทรรศการ Serpenti 75 Years of Infinite Tales ที่จัดขึ้นที่แกลเลอรี่กุกเจ ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบ 75 ปีของ Serpenti Collection Jewelry รูปทรงงู สุดไอคอนิกของแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนอย่างบุการีภายในงานค่ะก็จะมีการจัดแสดงผลงานจิวเวลรี่จากตระกูล Serpenti ทั้ง fine jewelry และก็ high jewelry นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานในแขนงอื่นๆ เช่นวิดีโอศิลปะต่างๆ ค่ะที่ถ่ายทอดเสน่ห์ของ Serpenti ในอีกมิติหนึ่ง เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวความเป็นมาของคอลเลกชันซึ่งบุการีเขาก็ได้ยกนิทรรศการดังกล่าวไปจัดแสดงมาแล้วในหลายๆ เมืองทั่วโลกแล้ว เช่นเซี่ยงไฮ้นิวยอร์กมาดริดประเทศสเปนซึ่งนับว่าเป็นประเทศแรกเลย รวมทั้งยังจัด pop-up store สำหรับจิวเวลรี่คอลเลกชัน Serpenti โดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเราด้วย เมื่อวันที่ 29 มีนาคมถึง 25 เมษายนที่ผ่านมา วันนี้ค่ะแอดก็เลยจะมารีวิวน้องลิซ่าในงานนี้ค่ะเพื่อนๆก่อนจะไปชมอิริยาบถต่างๆของน้องลิซ่าแอดขอเล่าถึงรายละเอียดการแต่งตัววันนี้ของน้องลิซ่าก่อนค่ะ และก็ยังมีภาพสวยๆมาให้ได้เชยชมกันอีกด้วย วันนี้น้องลิซ่าศิลปินในวัย 26 ปีมาด้วยลุคสวมใส่เดรสซาตินสีขาว เว้าหลังแบรนด์ Daniel Frankel เป็นชุดที่คาดไม่ถึงจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆ ฉีกจริงๆ ดูโตไปเลยนึกว่ามางานเทศกาลหนังฮอลลีวูดเรียกว่าเป็นเทรนด์ชุดเจ้าสาวยุคนี้ได้เลยนะคะเนี่ยชุดเรียบหรูที่สุด นอกจากนี้ค่ะชุดของน้องลิซ่ายังมีอีก detail หนึ่งค่ะที่ชอบมากๆ นั่นก็คือการใส่เครื่องประดับทับแขนเสื้อไปเลย มันแสนเก๋แสนเท่จริงๆแม่ ชุดของน้องลิซ่ามีราคาประมาณ 4,600 ดอลลาร์สหรัฐ รองเท้าค่ะเป็นรองเท้าทรงเดิมจากงานบุการีรอบก่อน เป็นรองเท้าของแบรนด์คริสเตียนลูบูแตงมีสนนราคา 1,195 ดอลลาร์สหรัฐ และน้องลิซ่าก็สะกดทุกสายตาด้วย Serpenti Necklace สร้อยคอทองคำดีไซน์เกล็ดงูประดับด้วยเพชรและก็มาลาไคต์ซึ่งเป็นคอลเลคชันเมดิเตอร์เรเนียนอีเดน Serpenti มีมูลค่าถึง 5,500,000 บาทได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับสร้อยคอพร้อมกับสวมต่างหูและก็กำไลมือใน motif เดียวกันค่ะมูลค่าของต่างหูอยู่ที่2,900,000 บาทกำไลมืออยู่ที่4,100,000 บาท ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะล้วนเป็นผลงานจากคอลเลคชัน Serpenti นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นดีไซน์ตัวงู แต่ทว่าเกล็ดทรงหกเหลี่ยมยังสะท้อนถึงเสน่ห์ของ Serpenti ได้เป็นอย่างเด่นชัดถือว่าเป็นลุคที่เรียบโก้ที่แฝงเสน่ห์แสนเย้ายวนของน้องลิซ่าค่ะ น้องลิซ่ามางานแต่ละทีก็แต่งตัวเบาๆค่ะ เครื่องประดับน้อยชิ้นราคาเบาๆหมายถึงแบบว่าเบากระเป๋าเลยทีเดียวค่ะ เครื่องคอเครื่องแขนเครื่องหูเขียวมรกตฮารุฮาราขนาดนี้เล็บก็ต้องไม่แพ้สีเครื่องประดับจริงไหมคะวันนี้น้องลิซ่าก็ทำสีเล็บออกเป็นสีเขียวๆด้วย สวยสง่าจริงๆ นอกจากนี้วันนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยังเปิดเหม่งรับทรัพย์เกล้าผมไร้หน้าม้านี่สินะเขาเรียกว่าพันล้านวอนของแท้น้องลิซ่าลุคนี้ค่ะ สวยพยายามมากแบกทั้งหน้าแบกทั้งผมงามสม main event แบบแท้ true นอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยังมาด้วยแฟชั่นเขี้ยวฝังเพชรหรือว่า Tooth Gems โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อน้องลิซ่ายิ้มเนี่ยก็จะเห็นมีการโชว์อัญมณีฟันรูปหัวใจ ในฟันบนด้านซ้ายค่ะ แล้วก็เป็นรูปดาวฟันบนด้านขวา เรียกว่าเห็นถึงรอยยิ้มจากหัวใจของน้องลิซ่าที่แท้จริงจริงๆหลายคนเนี่ยแพ้หนักมากนักข่าวก็คือถ่ายน้องลิซ่าแบบใกล้มากโดยไม่เห็นเมคอัพเหรอคะเนี่ยถ่ายซูมแค่ไหนค่ะน้องลิซ่านั้นเอาอยู่ ซึ่งแอดก็มีความรู้เกี่ยวกับการทำเขี้ยวฝังเพชรหรือว่า tooth gem ของน้องลิซ่าเนี่ยมาเล่าให้ได้ฟังกันสำหรับการทำเขี้ยวฝังเพชรค่ะหรือว่า tooth gem เนี่ยเป็นกระบวนการของการทำฟันเขี้ยวหรือว่าการเสริมความงามให้กับฟันอีกรูปแบบหนึ่งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆโดยทันตแพทย์จะติดเพชรหรือว่าวัสดุคล้ายเพชรลงไปบนเนื้อผิวเคลือบฟันที่ต้องการด้วยกาวชนิดพิเศษค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับรอยยิ้ม โดยการทำเขี้ยวฝังเพชรเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในประเทศเกาหลีใต้มาได้สักพักใหญ่แล้ว โดยเฉพาะในหมู่ไอดอลเกาหลี ซึ่งนอกจากการติดเพชรแบบปกติแล้วในปัจจุบันค่ะก็จะมีวัสดุและก็เพชรให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย ได้เห็นน้องลิซ่าค่ะยิ้มแบบนี้ยิ้มทีเนี่ยใจละลาย เห็นรอยยิ้มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กหรือว่าตอนโตเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะลูกสาวต่อมาค่ะพูดถึงเรื่องการแต่งหน้าของน้องลิซ่าไม่ว่าจะมีเสียงบ่นเกี่ยวกับรองพื้น ว่าทำไมทัศนคติด้านความงามของเกาหลีเนี่ยต้องหน้าขาวไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าแอดมองว่าน้องลิซ่าวันนี้นะคะ แต่งหน้าสวยมากอาจจะเป็นเพราะว่าแสงแฟลชด้วย แต่ว่าถ้าตามรอยลุคแต่งหน้าสวยหรูของน้องลิซ่านะคะ ในงานบุการีครั้งนี้เป็นการเปิดทรงผมเปิดหน้าม้าจะได้เห็นโครงหน้าที่ชัดและก็โดดเด่นของน้องใบหน้านี่ก็เน้นแต่งผิวให้ดู glow มีออร่าและก็สวยแพง ส่วนริมฝีปากค่ะมีการทาลิปสติกสีแดงสดทาทับด้วยลิปกลอส shimmer ให้ดูชุ่มชื่นแวววาว ต่อมาคิ้วค่ะจะเป็นการระบายสีคิ้วด้วยความหนาที่สม่ำเสมอ ตาก็ทาอายแชโดว์ glitter สีขาวเป็นประกายวาดเส้น liner บางปลายแหลม ส่วนแก้มก็มีการปัดแก้มบางเบาด้วยสีชมพูอ่อน นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่งตัวของน้องลิซ่าค่ะ บรรยากาศหน้างานก่อนค่ะ ก่อนที่น้องลิซ่าจะมาเรียกได้ว่าคนมารอเยอะมากๆ ทั้งสื่อทั้งประชาชนนะคะ ใจแม่นี่มาและว่ามีการ train การ track น้องลิซ่าอย่างหนักพอได้เห็นหน้างานแล้วก็นักข่าวรวมถึงประชาชนที่ไปรอแล้วค่ะ ก็ช่างห่างไกลคำว่า private เหลือเกิน นึกว่า Paris Fashion Week นะคะ แต่เมื่อตัดภาพไปที่อีกแบรนด์พ่อเอดี้ค่ะ ที่เกินคำว่า private event ไปมาก อันนี้แซวๆนะคะ นี่คืองาน private ฉบับพ่อบาบินค่ะ บุการีต้องครองทุกพื้นที่สื่อแน่นอนค่ะวันนี้ ต่อมาค่ะมาชมบรรยากาศด้านในแกลเลอรี่หน้า backdrop ก่อนที่น้องลิซ่าจะมาถึง backdrop ก็คือเลิศมากแม่ไฟในงานก็เลิศนะคะ นอกจากนี้ค่ะด้านในก็จะมีการบริการเกี่ยวกับเครื่องดื่มค็อกเทล จากนั้นค่ะแอดจะพาเพื่อนๆไปเสพความน่ารักความสวยของน้องลิซ่าในหลาย ๆ อิริยาบถต่างๆภายในงานตั้งแต่ตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้ามาในงานจนกระทั่งน้องลิซ่านี่กลับบ้านซึ่งจะมีทั้งคลิปภาพรายละเอียดต่างๆ มาเล่าเท่าที่แอดมีข้อมูลเท่านั้นน้องลิซ่าใน part ตอนที่มาถึงงานแล้วก็เดินเข้าไปในแกลเลอรี่กันน้องลิซ่าปรากฏตัวด้วยชุดสีขาวเดินมาสวยสง่ามากๆก็ต้องมีการจับกระโปรงขึ้นมาค่ะ ก็เนื่องด้วยชุดนี่มันยาว part ตอนที่น้องลิซ่าจะเข้าไปในแกลเลอรี่ค่ะ เดินมาด้วยความมีออร่ารัศมี แล้วก็ความสวยนี่ก็แผ่กระจายมาแต่ไกลเลย ชีค่อนข้างที่จะ famous ในเกาหลีค่ะช่างภาพเดินตามน้องลิซ่าเยอะมาก รวมทั้งคนที่อยู่ในงานกล้องโทรศัพท์ที่มีอยู่ในมือเนี่ยทุกคนพร้อมใจกันยกขึ้นมาถ่ายโดยมิได้นัดหมายจริงๆ ลืมสุดๆ นี่คือที่มาของคำว่า main event ของจริง เพราะว่าใครๆก็รอน้องลิซ่ามางาน แล้วก็ดูพี่บอดี้การ์ดทุกคนสิคะเรียกได้ว่ามีการรักษาความปลอดภัยขั้นสุดปฏิบัติกับน้องลิซ่าเราวกับเจ้าหญิงเพราะว่าน้องลิซ่าคือเจ้าหญิงบุการีแน่นอนค่ะ ตอนน้องลิซ่าเดินผ่านทุกคนนี่ก็เงียบค่ะ อารมณ์ว่าหยุดหายใจราวๆกับตอนกินน้ำประมาณนั้นเลยเพื่อนๆแล้วก็อึ้งในความสวยค่ะเมื่อเห็นน้องลิซ่าใกล้ๆฟังจากเสียงคลิปก็คือโอ้โหว้าวมากแม่ ตอนที่น้องลิซ่าเดินผ่าน
이거 나와주세요, 나와주세요. 이거 나와주세요, 나와주세요.
Baby, get the megaphone, put it on speak.
แล้วก็ยิ่งเป็นกล้องสดตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้าไปในแกลเลอรี่สวยงามมาก ตอนน้องลิซ่าเดินเข้ามาแน่นอนที่สุดว่าคุณพ่อบาบินมายืนรอรับน้องลิซ่าอยู่แล้ว main event สุดๆไม่มีใครในงานนี้ spoil น้องลิซ่าสุดได้เท่าพ่อบาบินอีกแล้วค่ะเจอหน้าปุ๊บทักเสร็จคุณพ่อก็ชมน้องลิซ่ากรุบด้วยใบหน้าที่อ่อนโยนมากๆพ่อบาบินบอกว่าคุณสวยมากน้องลิซ่าก็ก้มลงแล้วก็ยิ้มให้กับคุณพ่อและดูหน้าคุณพ่อบาบินสิคะภูมิใจกับลูกสาวที่สุดซึ่งคุณพ่อเองปลื้มมากๆนะก็เลยมาลงคลิปนี้ค่ะด้วยตัวเองเลยดูนะคะ Global Brand Ambassador บุการีมาคนสุดท้ายนี่ก็มี CEO ของบุการีมายืนรอต้อนรับอีกทีเขารักลูกสาวแล้วก็ให้เกียรติน้องลิซ่ามาตลอดแค่เข้ามาเนี่ยซีนก็ใหญ่โตเวอร์วังเลยนะคะ main event
Oh my god. Hi. Hello, so good to see you. Yeah.
ต่อมาค่ะจะเป็น part ตอนที่น้องลิซ่าถ่ายภาพอยู่หน้า backdrop เมื่อน้องลิซ่าเข้าไปในแกลเลอรี่แล้วนะคะ ก็ได้เจอกับพ่อบาบินก็ทักทายกัน จากนั้นค่ะพ่อบาบินก็เชิญน้องลิซ่าไปที่หน้า backdrop เพื่อถ่ายรูปน้องลิซ่าค่ะโตเรียกว่าสามารถโพสท่าได้สวยงามสง่ากล้องไหนก็ไม่หวั่นแฟลชก็คือรัวมากแม่สไตลิสต์จะเลือกชุดให้ใส่ยากขนาดไหนน้องลิซ่านี่ก็จะหาหนทางทำให้มันโอเคจนได้ในที่สุดเสมอ จริงๆชุดแบบนี้ถ้าไม่มืออาชีพอาจจะสะดุดกันได้ เพราะว่าน้องจะต้องถือหางของชุดเรื่อยๆเรียกว่าหน้า backdrop นี่เหมือนกับเปิดตัวงานภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะเมื่อไรคะเนี่ยน้องลิซ่าจะได้เป็นนักแสดงท่านหนึ่งสานฝันให้หน่อยค่ะ ออกงานแต่ละครั้งค่ะเรียกได้ว่า inner อินใจของชีเนี่ยไม่เคยตายกล้องโพสปุ๊บปั๊วจิกๆหมดไม่สนว่ากล้องใครพี่ตากล้องจะเอามุมโพสไหนคะเก็บไม่ทันหนูหันให้อีกรอบแสงแฟลชมารัวมากๆค่ะน้องลิซ่าก็คือไม่ใช่แค่หน้าสวยแต่ว่า inner ท่า pose บุคลิกต่างๆ โดยรวมวันนี้จัดระเบียบร่างกายได้ดีตลอดขอชมเลย และก็สวยจากจริตจากบุคลิกของน้องเลยทีเดียว นี่ก็คือซีนหน้า backdrop ของน้องลิซ่าค่ะซีนน่ารักน่ารักที่หน้า backdrop ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือหลังจากที่น้องลิซ่าถ่ายภาพหน้า backdrop แบบเดี่ยวๆแล้ว จากนั้นพ่อบาบินก็จะขึ้นมามี moment พ่อลูกสุดน่ารักสอนคุณพ่อทำ mini heart ด้วยค่ะ ตอนที่น้องลิซ่าและก็พ่อบาบินถ่ายคลิปถ่ายภาพด้วยกันหน้า backdrop ค่ะมันน่ารักปลื้มปริ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆร่วมเฟรมกันเอ็นดูความทำ mini heart น้องลิซ่าก็ทำให้ดูไหนจะทำท่าหัวใจครึ่งหนึ่งซึ่งคุณพ่อค่ะก็คือทำก่อนน้องลิซ่าอีกนะคะเนี่ยตลอดการถ่ายพ่อบาบินก็คืออวยชมลูกสาวไม่หยุดเรียกว่าพ่อบาบินใกล้จะเป็นคนเกาหลีท่านหนึ่งแล้วค่ะ และพ่อบาบินค่ะก็คือยืดอกสุดไรจะ spoil ลูกสาวได้เก่งเท่าคุณพ่ออีกแล้ว พากันหัวเราะเอิกอักชี้กล้องนั้นทีกล้องนี้ทีค่ะ อารมณ์ว่าเธอได้รูปหรือยังต้องถ่ายรูปฉันไปสวยๆนะเสร็จงานเดี๋ยวรอแชร์ลง story ตอนนี้ขอไปเขียนบทก่อนแถมแต่ละภาพของคุณพ่อบาบินค่ะ ก็ทำมีมได้อีกมากมาย เรียกว่าคุณพ่อบาบินรวมถึงบุการีก็คือเขา treat น้องลิซ่าประดุจเจ้าหญิงเหมือนที่เขาพูดไว้เลยได้เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนจะรักพ่อบาบิน และก็บุการียิ่งขึ้นไปอีก จากนั้นค่ะก็จะมีโมเมนต์ถ่ายภาพกับผู้บริหารเกาหลีสวยหล่อกันมากๆเลยค่ะ มีอีกโมเมนต์หนึ่งตอนที่อยู่หน้า backdrop นั่นแหละเป็นจังหวะหันข้าง เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นตำนานแน่นอนก็คือนักข่าวเนี่ยจะให้หันอีกด้านหนึ่งน้องลิซ่าก็บอกว่า แต่ว่าหน้าหนูสวยฝั่งนี้นะคะ มีขอโทษพี่ๆสื่อด้วย แล้วพี่ๆสื่อค่ะเขาก็ขำกันน่ารักน่าเอ็นดู
몸을 반대.
เรียกว่าน้องลิซ่าก็คุยกับพี่ๆสื่อมีการยิ้มแย้มตลอดเวลา ไม่แปลกเลยค่ะที่ไปไหนก็มีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูน้อง น้องน่ารักจริงๆค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ชอบตรงนี้มากๆ มีเสน่ห์เฉพาะตัวสุดๆ แล้วก็แถม enjoy happy เจ้าดิจการดีเฟอร์คุณพี่จะเอาท่าไหนก็บอกเลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็น part ตอนที่น้องเนี่ยกำลังเดินไปถ่ายมุมต่างๆ ทั้งในและก็อยู่ด้านนอกแกลเลอรี่นิดนึง ไม่ทราบว่าน้องเนี่ยไปไหนก่อนหลังนะคะ อย่างจังหวะนี้เป็นการเดินไปคุยไปกับผู้บริหารแบรนด์แบบชิวๆป้องปากสวยๆเลิศเกิน ออกงานร่วมงานกันจนคุ้นเคยอะนะคะบ่มีคำว่าตื่นงานในพจนานุกรมของน้องลิซ่าค่ะบอกเลย แถมแต่ละตอนที่น้องลิซ่าเดินไป คุณหนูลูกคุณหนักมาก ทีมงานนี่ก็ประคบประหงมสุดๆนะคะ พี่กาดดูแลประดุจเจ้าหญิงระมัดระวังมากๆ ยิ่งตอนลงบันไดแล้วก็โอ้ยอยากชอบเลยค่ะ ต่อมาค่ะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปตอนที่น้องลิซ่าถ่ายภาพด้านในนิทรรศการนะคะ เป็นมุมด้านข้างก็คือสวยมาก สวยเกิน มุมไหนก็รอดจริง ๆ ส่วน part นี้แอดไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงไหน เป็นคลิปตอนที่ทีมงานเดินนำน้องไปเพื่อเชิญน้องถ่ายภาพด้านนอกหรือเปล่า จากนั้นค่ะก็จะมีคลิปตอนที่น้องลิซ่าถ่ายภาพกับฉากหลังที่บุการีเนี่ยเขาจัดเป็นโลโก้ของงานครบรอบ 75 ปี Serpenti ค่ะ ก็จะเป็นงูวงรอบนะคะ แล้วก็กินหาง เห็นดาราหลายคนที่มางานนี้ค่ะ ก็จะถ่ายกับมุมนี้ น่าจะเป็นมุมถ่ายภาพหนึ่งในงานนิทรรศการนั่นเอง เรียกไม่ถูก แต่ว่าจังหวะที่น้องลิซ่าหันหน้าหากล้องก็คือจึ้งเกินจากนั้นน้องลิซ่าจะกลับพ่อบาบินก็คือทั้งรับและก็ส่งน้องลิซ่ากลับ เห็นคลิปแล้วก็คือน้ำตาจีไหลดีใจที่คุณพ่อน่ารักกับน้องลิซ่ามากๆ treat น้องลิซ่าดั่งเจ้าหญิงจริง ๆ แล้วก็จะเป็นจังหวะตอนที่น้องลิซ่าจะกลับแล้ว ตอนน้องกำลังจะขึ้นรถก็คือโบกมือตั้งแต่ยังไม่ขึ้นรถเลยนะคะ พออยู่ในรถสวยสู้แฟลตมากแม่ ซึ่งบลิงเกาหลีไปรอน้องลิซ่าทั้งขามาและก็ขากลับ แต่ว่าตอนที่น้องลิซ่าขามาเนี่ยไม่ได้เปิดกระจกทักทายเพราะว่าระยะทางมันสั้นเลยไม่น่าจะทันเห็น แต่ว่าขากลับน้องลิซ่าก็เลยเปิดกระจกมาทักทายบลิงเปิดปุ๊บก็บอกขอโทษที่เมื่อตอนขามาเนี่ยไม่ได้เปิดกระจกหน้าต่างลงนะ โอ้โหน่ารัก มากๆ นอกจากนี้ก็มีโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าคุยกับแฟนคลับนั่นเลยค่ะ มีการโชว์เล็บให้ Blink ดูด้วย ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมนับวันแฟนๆเนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะว่าความน่ารักความแสนดีของคุณเขานี่เลยค่ะ ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักนะคะน้องลิซ่ากลับบ้านแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ หลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์ต่างๆของน้องลิซ่าแล้ว จากที่น้องลิซ่าออกงานแต่ละงานก็คือไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะ น้องพกความมั่นใจไปเต็มที่เล่นกับชุดเก่ง present เก่งดูแลสบายตามีลูกเล่นตลอดท่วงท่าการเดินก็ไม่เคอะเขินจัดระเบียบร่างกายดีที่สุดนี่สินะเสน่ห์เฉพาะตัวที่มันสนกันไปได้จริงๆ ชมแล้วชมอีกค่ะว่าบุคลิกดีมาก การวางตัวเข้าสังคมให้เกียรติคนรอบข้างแล้วก็เป็นกันเองไปด้วย บรรยากาศรอบตัวก็เลยผ่อนคลายสดใสขึ้น เป็น main event ของแท้ ไม่ว่าจะงานบุการีรอบไหนก็คือติ๊กถูกหมดทุกช่องค่ะ ชุดทรงหุ่นทรงออร่าส่งสวยกินคนสุดๆเลยค่ะ และด้วยความปังค่ะแอดก็เลยจะขอนำความปังมาส่งท้ายคลิปนี้ เพราะว่าหลังจากน้องลิซ่าออกงานก็คือทีมงานเนี่ยปลื้มมากๆเลย ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสในทีมสื่อสารของบุการีเกาหลีมาอัปเดต IG Story เป็นการแคปแท็กต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ที่มีการเทรนการแท็กกัน ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละแท็กค่ะก็คือสุดจริงๆ เกินล้านทุกแท็กเลย ทั้งนี้ก็เกิดจากแฟนคลับนั่นเองค่ะที่มาเชียร์น้องลิซ่าทุกคนเก่งมาก และที่สำคัญคนของแบรนด์เอาไปขิงเรียบร้อยแล้ว นั่นก็เพราะว่าฝ่ายการตลาดของแบรนด์ต่างๆ เขาจะมีการสำรวจการเทรนด้วย ซึ่งก็จะเห็นแบรนด์ต่างๆ ขิงยอดนี้กันบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเทรนการแท็กนี้ไม่เคยสูญเปล่า มันคือการรักษากระแสของเมนของเราค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเลย ที่ลงทุนเพียงการเทรนให้โควต้าทวิตเราแก่การเทรนเท่านั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะแม้ว่าตัวไม่ได้มาแต่ว่าใจก็คืออยู่ที่เกาหลีแล้ว นั่นก็คือรองประธานฝ่ายขายค้าปลีกและก็โปรโมทของบุการีอย่างคุณเลเลียวกาวาซ่าก็ได้แชร์โพสต์ของแฟนคลับน้องลิซ่าลงใน IG Story ที่มีแคปชั่นว่า Queen of Bulgari และอย่างยิ่งโดยเฉพาะคุณพ่อบาบินค่ะ ต้องเรียกได้ว่าลงรูปน้องลิซ่ารัวๆๆมากแม่ อวดลูกสาวลิซ่าเต็มฟีด IG แล้วก็ IG Story เต็มไปหมดค่ะ คุณพ่อภูมิใจจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่น้องลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ของบุการีเหมือนว่าคุณพ่อบาบินเนี่ยจะไม่เคยร่วมงานกับน้องลิซ่าในเกาหลีเลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้อวดลูกสาวคนเล็กคนเก่งที่ทำผลงานสร้างรายได้ให้กับแบรนด์เป็นหมื่นหมื่นล้านสินะ พอปลื้มมากค่ะ มีการลงทั้งคลิปเป็นโมเมนต์ต่างๆของน้องลิซ่าระหว่างที่คุณพ่อเนี่ยอยู่กับน้องแล้วก็ดูแลตลอดงาน รวมถึงได้ลงรูปภาพน่ารักน่ารักกับน้องลิซ่ามากมายค่ะ แถมล่าสุดนี้คุณพ่อก็ยังโพสต์ IG ขอบคุณน้องลิซ่าแต่ว่ามันจะมีประโยคนึงที่บอกว่าปารีสแฟชั่น Couture Week รอดูเลยค่ะ แอบคาดหวังเลยว่าจะมีอะไรมาเร็วๆนี้ ซึ่งคุณพ่อบอกว่าเราทำงานเบื้องหลังในกรุงโซลเพื่อกระชับความร่วมมือให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อคิดหาแนวการทำงานร่วมกันพลิกโฉมใหม่เดาและรอดูขอบคุณน้องลิซ่าอีกครั้ง แล้วพบกันที่ปารีส Couture Week อุ้ยคุณพ่อบาบินเล่นกับใจเก่งมากเฟอร์หวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะสำหรับโปรเจกต์ต่อไปของบุการีและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลค่ะที่แอดนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับการออกงานครั้งสำคัญที่เกาหลีใต้ ในงานเปิดนิทรรศการ Serpenti 75 Years of Infinite Tales ที่จัดขึ้นที่แกลเลอรี่กุกเจ ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ช่วงวันที่ 28 มิถุนายน 2023 ค่ะ
Nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?